ช่วงข่าวเด่นเป็นประเด็น
กลับเข้าสู่ในช่วงของรายการเล่าข่าวยามบ่ายในช่วงแรกของวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมาให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะครับก็คือเรื่องของทางท่านนายกรัฐมนตรี ก็นำทัพแก้ปัญหายาเสพติดติดตามแผนเร่งด่วนหนึ่งปีย้ำทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันนะครับปลุกชุมชนเข้มแข็งเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยคืนลูกหลานกลับสู่ครอบครัวโดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีก็ได้เป็นประธานเปิดปฏิบัติการนะครับเกี่ยวกับการลดความรุนแรงของยาเสพติดนะครับก็คือระยะเวลาหนึ่งปีตามนโยบายเร่งด่วนของทางรัฐบาลโดยนายเศรษฐาก็กล่าวว่าการเปิดเกี่ยวกับการปฏิบัติการลดความรุนแรงของปัญหายาเสพติดระยะหนึ่งปีก็ปฏิบัติทั้งหมดนะครับเป็นเจตนารมณ์ของทางรัฐบาลที่ต้องการแก้ไขปัญหายาเสพติดที่บ่อนทำลายสังคมไทยมาอย่างยาวนานโดยทางรัฐบาลก็ได้กำหนดให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดก็เป็นวาระแห่งชาติที่ต้องดำเนินการอย่างจริงจังแล้วก็เด็ดขาด และได้เริ่มปฏิบัตินะครับก็คือปฏิบัติการควิกวินในการที่จะสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดนรวมไปถึงการจับกุมแล้วก็ยึดทรัพย์ผู้ค้า การจัดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เกี่ยวข้องแล้วก็เปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยเข้ารับการบำบัดนะครับรวมไปถึงลดความรุนแรงจากปัญหาจิตเวชจากยาเสพติดโดยเน้นหนักสามจังหวัดขออภัยนะครับโดยเน้นหนักสามสิบจังหวัดเป็นเป้าหมายแรกทั้งนี้ทางท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มอบนโยบายสิบข้อในการลดปัญหายาเสพติดนะครับก็คือ หนึ่ง ลดความรุนแรงจากปัญหาผู้ที่มีอาการจิตเวชจากยาเสพติด สอง ลดจำนวนผู้เสพยาเสพติดด้วยการบำบัดรักษาแล้วก็ต่อยอดการแก้ไขปัญหานะครับ เกี่ยวกับการบำบัดยาเสพติดอย่างครบวงจร สาม ดำเนินนโยบายร่วมมือกับต่างประเทศเชิงรุกแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพการสกัดกั้นยาเสพติดตามแนวชายแดน สี่ ยกระดับการปราบปรามทำลายโครงสร้างเครือข่ายกลุ่มการค้ายาเสพติดนะครับด้วยการตัดวงจรทางการเงินแล้วก็ริบทรัพย์สิน ห้า ป้องกันยาเสพติดไม่ให้เกิดเกี่ยวกับผู้เสพยาเสพติดรายใหม่ หก ปลุกประชาชนให้ตื่นตัวแล้วก็เข้ากันเกี่ยวกับ การร่วมแก้ไขปัญหา ยาเสพติดนะครับ เจ็ด สร้างนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดใหม่ๆ แปด กำหนดเป้าหมายแล้วก็ เค พี ไอ ลดปัญหายาเสพติดภายใน สี่ ปี เก้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นกำลังสำคัญยิ่งในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในครั้งนี้ สิบ การบริหารจัดการที่เป็นเอกภาพ ผนึกกำลังร่วมกันประสานงานนะครับ โดยทางท่านนายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่าปฏิบัติการนะครับ ก็เป็นสัญญาณว่าเกี่ยวกับรัฐบาลนะครับคุณฟังจะต้องแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างจริงจัง พี่น้องประชาชนก็จะต้องไม่เห็นความรุนแรงจากยาเสพติด แล้วก็เราจะต้องบูรณาการทำงานทำให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย คือลูกหลานให้กับครอบครัว ทำให้ผู้เสพกลายเป็นผู้ป่วย ทำให้ชุมชนปลอดปัญหาจากยาเสพติดนะครับ ซึ่งถือเป็นเจตนารมณ์สูงสุดของทางรัฐบาล แล้วก็พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ ก็ต้องร่วมมือกันนะครับ เกี่ยวกับปัญหายาเสพติดนะครับ